วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเทคนิคการชิปนะครับของโปรแพตตี้นะครับ
ลดสกอร์มาเลยช่วยได้ Finally is here อยากจะตีเหมือนโปรอยากจะโชว์แบบเนี้ยแกก็ได้ทุกอย่างทั้งลูกสั้นลูกเตี้ยอ่ะไม่ต้องอายเข้ามา Level up is here.
โปรแพตตี้เนี่ยเพิ่งจะชนะ Honda LPGA Tour ไว้นะครับ เป็นรายการที่ สอง ติดกันเลยที่โปรแพตตี้ได้แชมป์นะครับผม โปรแพตตี้ใช้เทคนิคการชิปนะครับ แบบนี้ครับมาดูกันอย่างแรกนะครับ ยืนความกว้างประมาณสักสอง club head นะครับ หรือว่า สอง หัวไม้กอล์ฟนะครับอ่าอย่างที่สองนะครับโปรแพตตี้ขึ้น backswing ไปเนี่ยขณะที่ขึ้น backswing ไปโปรแพตตี้ lean weight ไปทางซ้าย lean pressure ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เล่นพอเล่นลงมาปึ้งเนี่ยจะมีการ shaft lean เล็กน้อยนะครับ มุมเข้า เอ โอ เอ นะครับเป็นมุมกดมุมลบนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำแบบนี้ครับก็เพราะว่าโปรแพตตี้ต้องการที่จะ catch โดนลูกบอลก่อน แล้วค่อยโดนพื้น เนื่องจากสถานการณ์เนี้ครับเป็นสถานการณ์ที่tight lie นะไม่ว่าจะเป็น tight lie uphill ลูกอยู่ในรอย divot พวกเนี้ยครับต้องไปเล่นท่านี้เท่านั้นเลย แต่จริงๆแล้วนะครับการชิปแบบไม่ได้มีแบบเดียว การชิปเนี่ยมีอยู่ สอง แบบหลักๆนะครับก็คือการใช้ bounce นะครับเล่นให้ เอ โอ เอ เนี่ยครับหรือว่ามุมเข้าเนี่ยครับมัน shallow เนาะก็คือไม่กดไม่ลึกนะครับอันนี้เป็นแบบที่ หนึ่ง แบบที่สองนะครับก็คือการเล่นแบบที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นการเล่นที่ lean weight ไปทางซ้ายนะครับให้ เอ โอ เอ หรือมุมเข้าเนี่ยครับมันกดมัน steep นะครับ เอ โอ เอ ลบ สิบ องศาเลย เพื่อที่จะโดนบอลก่อนนะครับเพื่อที่จะมี shaft lean ไปด้านหน้า แล้ว control ตัว spin loft เนี่ยให้มันเยอะๆเข้าไว้ ก็จะมี spin เหมือนกันเล่นได้เหมือนกัน แต่ต่างสถานการณ์กัน คราวนี้ไปดูกันนะครับว่าสถานการณ์ไหนควรเล่นแบบไหนนะครับไปไปดูกันครับ ที่ผมบอกนะครับว่าเทคนิคมันมี สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง กับแบบที่ สอง มันต่างกันยังไงมาดูกันครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยคือการใช้ bounce ก่อนเลย อันนี้เป็น universal เลย ทุกคนสอนให้ใช้ bounce เนาะ nowadays ทุกวันเนี้ยมีแต่ bounce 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 นะครับเวลาชิป เพราะฉะนั้นแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า bounce คืออะไร bounce นะครับก็คือ part ส่วนล่างของไม้กอล์ฟตรงนี้นะครับที่มันโผล่ออกมาด้านนี้นะครับถ้าเทียบกับนิ้วมือผมเนี่ยก็จะเห็นว่า bounce มันจะโค้งโค้งออกมานะครับ ซึ่ง bounce ของแต่ละเหล็กของแต่ละ wedge มันก็จะมีไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ mid bounce high bounce low bounce นะครับ มองง่ายๆจากตัวเลข มันจะมีองศาของ bounce เนี่ยบอกอยู่ เป็น แปด บ้างแหละ สี่ บ้างแหละ เก้า บ้างแหละ สิบ บ้างแหละ ยิ่งเยอะ bounce ก็ยิ่งเยอะ ยิ่งน้อย bounce ก็ยิ่งน้อยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าตัวนี้คือ bounce ของเหล็กเรานะครับผม คราวนี้วิธีการใช้ bounce อย่างแรกเลยครับ เวลาเรา set up เราจดไม้นะครับ shaft เนี่ยก้านไม้เนี่ยต้องไม่ lean ไปข้างหน้าเยอะจนเกินไป เพราะถ้า lean ไปข้างหน้าปุ๊บ part ด้านคมๆของไม้ที่เรียกว่า leading edge นะครับมันจะเป็นตัวนำละ เราต้อง lean shaft กลับมานะครับให้มันพอดีกับหัวไม้นะครับก้านไม้กอล์ฟกับไม้หัวไม้กอล์ฟเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีกันนะครับไม่ lean ไปด้านหน้าเยอะจนเกินไปนะครับ lean กลับมาให้มันพอดีกันแบบนี้ เราก็จะใช้ bounce ได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับวิธีการใช้ bounce นะครับหลังจากที่เราได้ท่า set up ที่มันไม่ lean จนเกินไปแล้วถ้า set up อยู่บนพื้นที่มือกับไม้กอล์ฟเนี่ยกับลูกกอล์ฟเนี่ยอยู่ตรงกันละนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่หนึ่งเนาะอย่างที่สองนะครับก็คือการ lean forward ไปด้านหน้านะครับโดยที่เราจะรักษา pressure ของเราเนี่ยให้อยู่ซ้ายสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขวา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นการจับ grip นะครับอ่าแล้วก็ขึ้นไม้ ลงไม้ คราวนี้นะครับวิธีการใช้ bounce ที่ถูกนะครับ เราจะเห็นจากรอย divot บนพื้นดินนะครับ ว่าการใช้ bounce ถูกเนี่ยครับไม้เรานะครับมันจะ glide หรือมันจะปาดใบหญ้าไปบางๆเบาๆ เพราะว่ามุมเข้าอ่ะมันค่อนข้างที่จะ shallow หรือค่อนข้างที่จะบางนั่นเองนะครับเราจะไม่มี divot เลยเวลาใช้ bounce นะครับมุมเข้าบางๆนะครับ ขึ้นลงอันนี้คือการใช้ bounce ที่ถูกต้องนะครับผม และวิธีที่สองนะครับที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันแต่นักกอล์ฟระดับโลกใช้กันเยอะมากๆนะครับ ก็คือการชิปแบบมุมเข้าที่มันค่อนข้างที่จะลึกนะครับหรือว่า เอ โอ เอ เนี่ยค่อนข้างที่จะกดนะ steeper กว่าเดิมนะครับไม่ได้ shallow เหมือนการใช้ bounce แบบวิธีที่หนึ่งนะครับซึ่งโปรแพตตี้มินวูลีเนี่ยหลายๆคนใช้กันนะครับเราจะไปดูกันว่าเขาทำยังไงกันครับ แบบที่สองนะครับคือแบบนี้นะครับ setup เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมี sharp lean กว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะครับ แต่วิธีสำคัญเลยก็คือการที่เขาจะเอาลูกกอล์ฟเนี่ยครับไว้ตรงกลางค่อนมาทางขวาเล็กน้อยนะฮะอย่างที่สองนะครับก็คือการที่เขายืนอยู่ทางซ้ายนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับอยู่ทางขวา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับแต่ความแตกต่างของวิธีนี้นะครับก็คือเขาจะทำแบบนี้ครับเวลาเขา set up เสร็จปุ๊บเนี่ยครับตอนที่ขณะที่เขาขึ้น backswing เนี่ยครับเขาจะ move pressure forward ไปด้านหน้านะครับเพื่อพร้อมที่จะให้มุมเข้าหรือ เอ โอ เอ ครับมันค่อนข้างที่จะลึกอ่าค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ปึ้งก็จะ hit down ไปหาบอลมากกว่าเดิมนะครับ วิธีนี้ครับจะ make sure เลยว่าจะโดนลูกกอล์ฟก่อน แล้วค่อยโดนพื้นหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะค่อนข้างมีรอย divot หน้าลูก เดี๋ยวเราไปโชว์ให้ดูนะครับว่า สอง วิธีนี้ครับวิธีการเล่นจริง ๆ แตกต่างกันยังไง ตามไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะพาไปดูวิธีที่ หนึ่ง กับวิธีที่สองนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจ LEVEL UP GOLF CENTER นิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ แบบที่หนึ่งนะครับวิธีการใช้ bounce นะครับก็จะเป็นการยืนนะครับ lean ไปทางซ้ายนะครับ แต่ว่าก้านไม้กอล์ฟเนี่ยอยู่ตรงกลางตัวเนาะไม่ได้ sharp lean ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็maintain รักษา pressure นะครับอยู่ทางซ้ายไว้นะครับ พยายามให้ตัวอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เล่นนะครับ ไม่มีรอย divot เนาะเป็นแบบนี้ลูก soft นะครับ บางๆอ่านี่คือวิธีการเล่นแบบที่ หนึ่ง วิธีการเล่นแบบที่สองนะครับก็จะเป็นการที่เรายืนนะครับเอาบอลไว้ขวากว่าเดิมนิดนึงนะครับแล้วก็ยืน lean ทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนขึ้นมาเนี่ยให้ make sure pressure ครับ move left หรือไปซ้ายมากกว่าเดิม พร้อมที่จะตีเป็นมุมกดที่เป็นมุมกดมากกว่าเดิมนะครับ spin loft ก็จะเยอะนะครับอ่าโอเคเป็นวิธีแบบนี้นะครับ ออกไป hot กว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ก็ยัง spin อยู่เหมือนเดิมนะครับ วิธีที่สองนะครับ วิธีนี้ครับเอาไว้เล่นในลายนะครับ ที่ลายเป็นลายแบบเตียนๆเลยแข็งแข็งหรือลูกจมๆอยู่ในรอย divot นะครับ bounce ทำงานไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีที่ สอง ที่เป็นการขึ้นไป sharp lean ไปด้านหน้า pressure กดไปด้านหน้าแล้วก็เล่นนะครับ ก็จะมีรอย divot หน้าลูก make sure ว่ามัน catch ball ก่อนมันโดนลูกก่อนโดนพื้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวหลังลูกนะครับ ผมวิธีนี้ หลังจากที่ผมแนะนำไปนะครับว่าวิธีการเล่นน่ะมันมีอยู่ สอง แบบนะครับโปรแพตตี้เนี่ยใช้วิธีแบบที่สองเนาะก็คือวิธีที่เป็น lean ไปด้านหน้านะครับแล้วก็เล่นเห็นไหมวิธีนี้ครับมันก็ไม่ค่อยมีคนสอนจริงๆแล้วอ่ะมันไว้ใช้สำหรับลายที่มันเล่นใช้ bounce ไม่ได้แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นลายจมลายอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาถึงเลือกใช้วิธีนี้นะครับซึ่งคนสอนน้อยผมก็เลยเอามาโชว์ให้ดูเอามาแชร์ให้ดูนะครับว่าวิธีนี้มันก็เล่นได้เหมือนกันลูกก็เข้าไปใกล้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีที่หนึ่งเมื่อกี้ที่พูดถึงไปก็คือวิธีการใช้ bounce นั่นเองนะครับคนสอนเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่มาแชร์ให้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงในการใช้ bounce กับไม่ใช้ bounce นะครับคราวนี้ถ้าได้ความรู้ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับที่เพจ LEVEL UP Golf Center นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสถานที่สวยๆของเรานะครับคือสนาม Drive Golf Pine Club Driving Range นะครับอยู่ตรงทางขึ้นทางด่วนศรีสมานนะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับที่จอดรถเนี่ยครบครันนะครับมีทั้งฟิตเนสนะครับทั้งสนาม Drive นะครับทั้งที่ซ้อมชิปซ้อมพัตนะครับครบจบที่ Pine Club เลยครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามผมด้วยครับผม
ลดสกอร์มาเลยช่วยได้ finally is here อยากจะตีเหมือนโปรอยากจะโชว์แบบเนี้ยแกก็ได้ทุกอย่างทั้งลูกสั้นลูกเตี้ยอ่ะไม่ต้องอายเข้ามา level up is here Level up เอ้ level up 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 oh.